อันนี้ระหว่างรอเฒ่าแก่มารับนะคะ
À, em có cái đám tôm mỡ.
เพื่อนเขาก็นั่งยืนฝอยกันอะไรไม่รู้
Mỡ
วิดีโอนินทา
วิดีโอนินทาอะไรก็ไม่รู้ เราต้องถ่ายเก็บไว้ นินทาอย่าง
นินทาหมูเลย
<laughs> วันนี้มาจกกระเทียมป่านี้ค่ะ ขี้ตมเยอะมาก อันนี้เสร็จแล้ว ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ที่เกาหลี โอ้ อะไรเนี่ย ใบไม้ นี่ป่ากระเทียม
Cái này mấy giờ rồi?
Nhưng mà cá ba sa mình nhìn nó đỏ hơn cá bên đây mua nha.
Mấy giờ?
Kiều.
บ่รู้
11 giờ bốn mấy
ทำวิดีโออยู่
Mấy giờ?
À,
Không thấy,
ทำวิดีโออยู่
Nó đang quay video.
11 giờ bốn mấy rồi, không tin tôi.
Ừ. 11 bốn mấy hả?
<laughs>
Chị phải giơ hai như thế này, chứ khẩu trang rồi phải giơ.
อันนี้ YouTube YouTube
YouTube à?
Ừ.
นะต้องไปพา YouTube อีปอ นำ
Có tiền đó.
YouTube Nuna xin cùng mà na pha này.
เออ โอเค ใบไม้เปลี่ยนสีกำลังร่วงหมด อันนี้ต้นอิหยังก่อคือเขาเอิ้น ต้นอิหยังก่อฮะ ยืนรอเฒ่าแก่อยู่ถนน บรรยากาศข้างถนน รถ 10 ล้อผ่านดีดี นี่เป็นร้านค้า ร้าน
Chị thả trong hầm á. Trong hầm rồi xong rồi chị mua thức ăn gãy nó cho ăn.
เขานินทาหยังกันก็บ่รู้
Nè, mình ăn mà mình gọt vỏ rồi đó.
เขานินทา เขาฟังยังบ่รู้เรื่องเขา
Thức ăn của mình cho ăn thơm thì nó không giống như kiểu nuôi công nghiệp cho nó ăn cá viên nó không.
อันนี้เพื่อนทำงานด้วยกันนะคะ สี่คนเงินเดือน อันนี้เขาเป็นวีซ่า 5 เดือน <laughs> วีซ่า 5 เดือนนะคะ 5 เดือน ถ้างานเยอะเฒ่าแก่ก็จะต่อให้ 3 เดือนเป็น 8 เดือนนะคะ เป็นวีซ่าแบบ ถ้าเขามีพี่น้องที่ว่ามีคู่แต่งงานกับคนเกาหลี เขาจะทำเรื่องให้พี่น้องมาทำงานนะคะ
Luôn.
นี่อันนี้มาทำด้วย 2 ปีแล้วนะคะ อันนี้คู่ใหม่นี่เพิ่งมาปีนี้ คู่ผัวเมีย
Ông Đàm ông có giữ đâu.
อันนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร แอม
Cái gì?
Tên gì?
Tên gì? Tư.
Cái gì Tư, họ tên đầy
อันนี้ tên gì?
Kiều.
Kiều.
Họ tên đầy đủ.
อันนี้ tên gì?
Tuyết.
เปียก อันนี้ tên gì? คนหล่อ นี่ คนหล่อ <laughs> เออ หนึ่งคน คนหล่อ
Ừ.
เออ <laughs> คุณนัทมาแล้ว มาแล้วนะคะ ลูกพี่มารับแล้ว ไปกับรถแป๊บหนึ่ง
Bớt, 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 bớt.
Ai trời ơi, cái đít của anh. Trời ơi, cái đít này tí bị cởi ở ngoài luôn, về xịt luôn đấy.
อายโยย
Trời
โอ้ย นี่ลูกพี่มารับแล้วค่ะ อันนี้เป็นสามีค่อยเองนะคะ ขนของขึ้นรถเลยค่ะ พักเที่ยงแล้ว พักเที่ยงแล้วก็มารับ เปิดท้ายด้วย
แล้วเราบอก
แล้วแล้ว แล้วก็ไปป่าตอนเที่ยง
มาดำ
ให้ยังนะ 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 จ้า จ้า กลับบ้านแล้วจ้า
Anh định.